สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มะทัตตี้นะฮะวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ มะทัตตี้กันที่เดิมเลยนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมรถเข้าใหม่นะฮะ รถซีดานเข้าใหม่เลยนะคันนี้ก็เป็นเจ้าตัว นะครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ Extremo ปี สองพันสิบสี่ นะฮะก็เป็นรุ่นพิเศษอีกแล้วนะฮะคันนี้ก็จะได้เป็นสีขาวมุกหรือว่า White Pearl นะครับก็เพิ่งเข้ามาใหม่หมาดๆเลยนะฮะวันที่ ยี่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ด นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานนะครับระดับแนวแบบผู้บริหารแบบดูสปงสปอร์ตนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับกับเจ้าตัว Camry สองจุดศูนย์ Extremo นะครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้นะครับสวยๆเลยนะครับก็ เข้ามาแล้วนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเจ้าตัว Camry คันนี้น่าสนใจยังไงนะครับอ่ะ อ่ะครับสำหรับเจ้าตัว Camry นะครับ Extremo คันนี้นะครับก็โฉมด้านหน้าของเขาก็เป็นโฉมก่อนเปลี่ยนเป็น Minor Change นะก็ตัวนี้จะเป็นโฉมสุดท้ายแล้วตั้งแต่ปี สิบสอง ถึง สิบสี่ นะครับปี สิบห้า ก็จะเป็นโฉมใหม่แล้วนะครับก็ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวผลิตตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับแบบนี้เลยนะครับไฟหลอดแก้วนะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟเดียวกันเลยแล้วก็ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วก็มีสเกิร์ตนะครับเป็นชุดแต่งพิเศษนะจากโรงงานเลยนะครับมีไฟ daytime มาให้ อ่ะ ในส่วนตัวด้านข้างนะครับอันนี้จะบอกได้เลยว่ารถเพิ่งเข้ามาเนี่ยไม่ได้ล้างขัดสีฉวีวรรณให้เขาเลยนะคือตัวสีขาวมุกเนี่ย คือจะบอกได้ว่าถ้ารถแบบว่ามีกงมีเก็บนะครับสีมันออกจะเพี้ยนแต่ตัวเนี้ยผมดูด้วยตาเปล่าเลยนะครับสีนี่เข้าหมดเลยนะนะดูนะจากจากรูปวิดีโอก็ไม่มีผิดเพี้ยนใดๆทั้งสิ้นเลยนะรถของเราการันตีได้เลยลูกค้านะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับอ่าเราไปดูกันนะครับ นะตัวตัวรถเนี่ยบางๆมากนะครับบางๆมากนะคันนี้ก็เจ้าของเขาเปลี่ยนเป็นล้อแม็กมานะครับก็จะเป็นล้อแม็กสีโครเมียมนะครับอ่านะฮะคันนี้ได้เป็นซีรีส์ยาง สองสองห้า สี่ห้า นะครับ อาร์ สิบแปด ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ออกจากแนวแนว วี ไอ พี หน่อยนะครับได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะนะตัวเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับอ่าเป็นตัวเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ แล้วนะครับ อ่าแล้วก็สเกิร์ตของเขาจะเป็นสเกิร์ตชุดแต่ง Extremo เลยนะครับ นี่นะฮะ อ่ามีโลโก้ Extremo มาให้นะครับกระจกเป็นพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บอเปิดนะครับตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มี ข้านตรงกลางเป็นโครเมียมนะครับเป็นกุญแจ Entry แล้วสามารถ Entry แล้วก็ เสา B นะครับจะเป็นสี ดำเงานะครับก็กันสาดก็จะเป็นตรงรุ่นเลยติดฟิล์มประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เลยถ้าใครสนใจนะครับสามารถแวะเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยเจ็ดสิบเอ็ดเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะฮะไปดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายนะกับเจ้าตัว Extremo นะครับไฟท้ายของเขาจะดูออก สปอร์ตหน่อยนะครับจะเป็นสีรมดำนะครับนะเป็นไฟหรี่จะเป็น แอล อี ดี เลยนะฮะไฟถอยจะเป็นหลอดไส้นะไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้แล้วก็มีสเกิร์ตชุดแต่งมาให้นะครับนี่เลยนะครับมี diffuser แล้วก็มีโลโก้ Extremo ติดมาให้นะครับมีโลโก้ สองจุดศูนย์ จี ติดมาให้นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ มีในส่วนตัว คิ้วนะครับคิ้วฝาท้ายที่เขาเรียกว่าตูดเป็ดติดมาให้จากโรงงานนะครับอ่ากระจกด้านหลังก็จะเป็นไร้ฝ้าแล้วนะครับอ่ะเรามาดูด้านหลังกัน เดี๋ยวอนุญาตไปปลดล็อกสักครู่นะครับ อ่าอย่างที่บอกนะฮะสนใจก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ add ไลน์ได้เลยเบอร์นี้นะครับก็ โทรมาพูดคุยนะครับปรึกษากันได้เลยนะครับนะบริษัทของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับอ่าในส่วนตัวด้านท้ายเนี่ยบอกได้เลยว่ากว้างขวางเลยนะครับในส่วนช่องเก็บสัมภาระของเขานะฮะแล้วก็ ตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนี่นะครับ อ่านะครับต้องเก็บสัมภาระ มันสามารถเปิดนะครับจากด้านในได้เลยนะครับแล้วก็ ยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับอยู่ครบเลยนะฮะได้เป็นล้อแม็กด้วยอันนี้คือล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ อ่านะฮะเครื่องมือเครื่องมือต่างๆอยู่ครบเลยอ่ะ เราไปดูกันนะครับก็ ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ถ้าสนใจหรือมีญาติญาติพี่น้องนะครับสนใจรุ่นนี้อยู่ก็ติดต่อนะครับ มาพูดคุยกันได้เลยนะครับใครมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะฮะคันนี้บอกได้เลยว่า นะ เข้ามายังไม่ล้างขัดสีนะผมบอกได้เลยว่าสวยมากคันนี้นะครับกุญแจจะเป็นแบบนี้อ่า ภายในนะครับจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับแบบนี้เลยแล้วก็นะครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับเดิมๆเลยมี welcome light มาให้กระจกไฟฟ้านะครับออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้นะครับ อ่าแล้วก็ นะตัวน็อตต่างๆนะไม่มีขยับเลย อ่าดูเม็ดอาร์ตนะครับ ชัดๆนะครับรถของเรานะคัด คัดมานะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับเบาะไฟฟ้าแบบนี้ปรับได้ถึงหกเอ้แปดทิศทางนะครับ อ่านะฮะคันนี้นะครับผมแล้วก็น็อตนะครับไม่มีขยับเลยแล้วก็ภายในนะครับให้ดูพวงมาลัยนะครับ multifunction cruise control นะครับสามารถอันนี้เป็นตัว ดี วี ดี นะครับลืมบอกเมื่อกี้เป็นตัว ดี วี ดี นะครับ นี่เลย จอนะครับ จอเดิมจากโรงงานนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู สักครู่ นี่นะครับ มีในส่วน Navigator นะครับ มีสามารถเชื่อมตรงบลูทูธก็ได้นะครับนะแอร์ก็จะเป็นแบบออโต้จะเป็น Duo นะครับ สามารถแยกองศาได้ซ้ายขวานะครับนะแล้วก็ จะมีม่านด้านหลังเกียร์ออโต้แบบนี้มี shift lock มาให้นะครับ Power Outlet จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ ยู เอส บี มันจะอยู่ตรงด้านในนะครับ อ่านี่เลย สวยๆนะฮะก็ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยรถสวยมากนะฮะคันนี้นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าภายในจะเป็นสีดำนะไทเทโมนี่นะครับเบาะอันนี้ก็จะเป็นม่านนะครับ อ่าม่านจะมีซ้ายขวาด้านหลังด้วยนะนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนตัวห้องเครื่องกันนะครับ ราคานะฮะราคายังไม่มีแจ้งมานะครับ เดี๋ยวอ่ายังไงผมอ่า โทรมาสอบถามแล้วกันนะครับโทรมาสอบถามแล้วกันนะครับผมนี่เลยก็จะมี นะครับสวยๆแบบนี้อ่านะครับมีช่องแอร์ด้านหลังมาด้วย นี่เลย นะครับก็ ขอฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจกับเจ้าตัว Camry คันนี้นะเดี๋ยวไปดู นะครับห้องเครื่องกันนะว่าจะเป็นยังไง ย้ำอีกครั้งนะตัวนี้จะเป็นตัว Camry สองจุดศูนย์ Extremo ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะฮะเป็นรถเดือนเมษายนนะครับ เดือนเมษาตรงรุ่นเลย แล้วก็ตัวเครื่องนะฮะจะเป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับ สิบหก วาล์วนะ วี วี ที ไอ นะฮะ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบสามนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครรู้ก็แจ้ง มาใต้คอมเมนต์ได้นะฮะตัวเครื่องสตาร์ทอยู่นะ ตัวนี้จะมีเบรก เอ บี เอส นะครับ ห้องเครื่องนี่แบบเดิมๆ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับ สวยๆ นะฮะ นะแผ่นกันฉนวนกันความร้อนก็เดิมๆนะ ก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับนะสเปคต่างๆ บางทีผมไม่ได้ลงรายละเอียด detail ลึกๆนะฮะก็ลูกค้าสามารถเข้าไปดูในส่วนตัว detail นะของตรงรุ่นใน YouTube เอ้ยใน Google หรือว่า YouTube ได้เลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับเจ้าตัวรถเก๋งซีดานนะครับ ที่จริงอ่ะคือเป็นรถระดับผู้บริหาร แต่ว่าแต่งมาเป็นทรงสปอร์ตนะฮะเป็น Extremo จะเป็นภายในสีดำนะฮะก็ ราคานะอยู่ประมาณ สี่แสนกว่าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมรอใครอยากทราบราคาก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะก็ขอฝากด้วยประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะเพื่อเป็นการแจ้งแจ้งเตือนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ถ่ายคลิปมาให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับส่วนวันนี้ก็ผมมะทัตตี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ